ว้าวในที่สุดวันนี้ดราม่าใหม่ล่าสุดก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเพจสตรีมเมอร์ชื่อดัง Chicken V หรือว่า เอส วี ของเรานั่นเอง ฟังแล้วเศร้าดูแล้วฮาอย่างแน่นอนฮะ <laughs> ไม่มีเพียงแค่นั้นฮะตอนนี้เนี่ยภารกิจใหม่ในการแลกสกินฟรีมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอ่านเหมือนเช่นเคยเด้อ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ใช่ฮะเหงาเหงานะทักได้ คือแบบตอนนี้หมาเหงามากเลย โอ๊ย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 ตอนนี้โดนหมาตัวเมียลากไปฟัดกันนะทุกคนไอ้ช่วยด้วยเฮ้ยทุกคนเห็นหมาตัวเมียปะนี่หนีทันเลยนะฮะเลยรอด <laughs> ลืมลืมมันไปนะฉากเมื่อตะกี้เนี่ยอายเยาวรุ่นหมดเลย รอดจากการซ่อนตัวฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ในกิจกรรมใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นการเติมเพื่อซื้อคูปองสำหรับเมนคนรวยเขานะทุกคน ซึ่งไม่ใช่เติมเพื่อซื้อคูปองเนี่ยเติมเพื่อมาซื้อฮีโร่ถาวรฮะในราคา เก้าสิบเก้า คูปองมันจะซื้อได้แค่หนึ่งตัวนะ ซึ่งซื้อเนี่ยไม่ใช่ลุ้นรับแต่เป็นเลือกรับนะฮะแต่พี่ปั๊กต้องขอบอกว่าไม่คุ้มนะฮะเอาเหรียญทองที่เราเก็บไว้เนี่ยซื้อดีกว่า พี่ปั๊กเองยังมีตั้ง แปดหมื่นเลย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะมุมขวาล่างเหมือนเดิมเลยเราจะเห็นนะฮะว่ามันจะมีกล่องแจ็คพอตฮีโร่ mage fighter carry assassin แล้วก็แทงนั่นเอง ท้ายที่สุดเนี่ยพอเรากดเข้าไปดูเนี่ยอัตราการออกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะฮะแล้วก็มันเป็นฮีโร่ด้วยไม่ใช่ skin โดยฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าคูปองผมเหลือจริงๆก็ลองสุ่มดูได้นะฮะถ้าเราได้ไก่กระป๊อกกระป๊อกตัวนี้นะต้องขอขอบอกเลยนะฮะว่ามันจะได้ฮีโร่ทั้งหมดเนี่ยสิบตัวให้เราเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไก่แล้วเราได้เกลือเนี่ยแน่นอนนะฮะตอนนี้เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าทะเลก็ไม่รับมึงกลับอะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะฮะตามที่เราได้เห็นนะฮะตอนนี้เนี่ยการแข่งขัน RoV เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะฮะเป็นการคัดเลือกตัวแทนทีมที่สามของไทยแลนด์นั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกเลยนะฮะว่าเราจะต้องไปดูกันด้วย มีโอกาสที่จะแจก skin เยอะอย่างแน่นอนฮะโดยฉะนั้นเนี่ยกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะฮะพี่ปักจะไปดูให้เหมือนเดิมเมื่อ สองสาม คลิปที่แล้วมั้งพี่ปักเคยดูแล้วก็เอาโค้ดมาแจกโดยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเราจะมาแจกโค้ดอีก ซึ่งวิธีการแจกโค้ดของเราเนี่ยสามารถไปดูจากคลิปเก่าได้นะครับ ใครได้ก็คอมเมนต์ไว้บ้างเด้อก่อนจะไปดูดราม่าเนี่ยขออธิบายอะไรใหม่ๆให้จบนะฮะการสำหรับกิจกรรมรับสกินฟรีใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีหลายคนสงสัยว่าพี่ปักครับทำไมผมเนี่ยยังกดรับไม่ได้แล้วมันคือนานี้เนี่ยเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า แน่นอนนะครับเหมือนกันทุกคนสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ ส สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้นะฮะจนถึงวันที่หนึ่งเดือนหน้าหรือว่ารับได้วันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งน่าจะสองวันเอ้ยสองวันใช่ไหมสามสิบเอ็ดกับเออใช้สองวันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวฉะนั้นเนี่ยต้องมารับด่วนนะฮะเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะ skin นี้เนี่ย ให้เราเลื่อนมาที่แจกไม่หยุดฉุนไม่อยู่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ภารกิจใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการสะสมเหรียญพวกนี้นะฮะเพื่อไปแลกรับตัว skin ฟรี limited ในหน้านี้นั่นเองนะครับก็รีบๆมาทำนะฮะเพราะว่ามันใช้สูงสุดถึงสองร้อยเหรียญด้วยกันเลย Garena RoV Thailand เนี่ยได้โพสต์รูปนี้นะฮะผู้ผดุงความยุติธรรมเนี่ยมาถึงแล้วในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหรือว่าอย่างที่พี่ปักได้บอกในคลิปที่แล้วไปนะฮะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปดูกันได้นะฮะเอฟเฟกต์ skill ที่เราได้คาดคะเนไว้คร่าวๆนะฮะ One Punch Man collab กับ ROV ถ้าเราสังเกตนะฮะสองตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นโมเดลแล้วแล้วตัวไซตามะของเราล่ะทำไมไม่มาเราสังเกตที่มือซ้ายของตัวผมเขียวหรือว่าน้องทัตสึมากินะฮะจะมีชุดของไซตามะอยู่นั่นเองหรือว่าไซตามะซึ่งหลายคนเนี่ยหรือว่าเพจเวียดนามเนี่ยได้ทำการดราม่าหนักมากในส่วนนี้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะในดราม่าส่วนนี้คือไซตามะเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill เป็นเพียงแค่เอามาให้เรดเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองๆเสื้อตัวนี้เพียงแค่นั้นนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยไทยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอย่างที่เราคาดคิดโดยฉะนั้นใครคิดว่าเขาจะเอามาแจกฟรีแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin แล้วก็ดวงสวยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะแต่ก็ยังดีกว่าไม่แจกแต่แจกแบบเนี้ยอืมเอาพระเอกมาฆ่าเอาพระรองมาแท้ฮะ <laughs> เหมือนเดิมเลย ต่อไปนะฮะมาเข้าสู่ดราม่าของเราสำหรับ วีหรือว่าเพจ Chicken V มุมซ้ายบนที่พี่ปักขึ้นให้นะฮะไปติดตามกันได้ซึ่งคลิปนี้พี่ปักไม่ได้เป็นคน save ไว้เองนะฮะมีน้องคนนึงส่งให้มาแล้วพี่หาตัวเครดิตเจอแล้วก็มุมขวาล่างเครดิตนะครับฟังยาวๆกันเลยเด้อทุกคน
เคยเห็นนาคอสเอามาแข่งไหมสัตว์ กูอะไม่ค่อยดูนะแล้วกูก็ไม่เห็นแต่มันคงมีอะมันน่าจะมีนะไม่เกินห้าเกมหรอก
อันนี้เนี่ยส่วนนี้เนี่ยเขาพยายามพูดว่าตัวนาคอสหรือว่าตัวอะไรพวกนี้ทำไมไม่ติด
มูลาดเห็นสักเกมไหม
Pro League อะไรแบบเนี้ย
มึงเห็นมูลาดสักเกมไหมคุยเล่นนะ คุยเล่นเนี่ยกูให้ไม่เกินสามเกมแต่กูไม่เคยเห็นนะ
คุย
มึงเคยเห็นไหม ลิงอะ มึงจำได้ไหม วันที่มึงขายลูกแก้วอะ ที่ไม่ใช่ราเมงอะ มึงจำได้ไหมกูโดนไม่กี่พัน
อ่า
ไอ้ลูกแก้วไม่มี limit ร้อยยี่สิบเอ็ดไม่มีอะยังจำได้ไหม
โอ้โหหลายพันเลยนะ
skin ไฟอะกูโดนไปสี่ห้าพันหรือเปล่ากูก็จำไม่ได้แล้ว มึงเคยให้มันไปโผล่บน Pro League ไหมน่าจะมีผมว่าลิงอะมีอะ
เออจริงพูดไปเอ็ด
พวกมีหัวใจมีแค่นี้เหรอไอ้พวกมีหัวใจมีแค่พวกตัวนี้เหรอ
เออ พูดไปเอ็ด
มีแค่ตัวนี้เหรอ นี่เหรอ เป็นไร อะไอ้หัวใจแบบไอ้ลูกลูกพ่อ
หัวใจอะเนาะ
ลูกพ่อหล่อเฟี้ยว
เราดูคลิปต่อเลยซึ่งคลิปยาวมากนะทุกคนดู
คิดแบบเดียวผมอ่ะ คุณว่า fighter patch นี้มันเก่งเกินไปป่ะ
ต่อเนื่องเลยนะครับ
ฮะ patch นี้เก่งเกินไปป่ะ fighter เป็นได้ทุกตำแหน่งเกินไปฮะ
จริง
assassin โอ้ assassin ส้นตีนเล่นได้ไม่กี่ตัวหรอกเล่นได้บางเกมกูไม่รู้ว่าตอนนี้ creep เลนกลางยังได้ตังค์เยอะหรือเปล่านะแต่ตอนแรกแบบ creep เลนกลางแบบ creep เลนกลางจะได้แบบทำเป็นเอาใจ
อ๋อที่เขาปรับไง
mage พวกมึงอะหลงกลไอสัตว์ทำเป็นแบบว่าเราจะทำการ buff creep เลนกลางให้ได้ตังค์เยอะที่สุดเพราะว่า creep เลนกลางจะโดน tax เยอะที่สุด เหลือถึง mage เหรอ ถามจริง mage ลงไปเติม carry offlane มาแดก creep lane กลาง offlane ก็รวยสิอีสัตว์ นี่ fighter fighter ไปสามแล้วอีสัตว์ เราก็ต้องเล่น fighter ไปเหมือนกันไง
ดราม่าที่กูหาชิบหายเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวแห้งเกิน นี่คือ fighter นี่คือศึก fighter ชน fighter ระหว่างฟลอเรนติโนวันเดอร์วูเมนอู้
โชว์ fighter แม่ง
roam ธรรมชาติอยู่ไหนหรอ roam ที่ไม่มี damage อยู่ไหนลัมเบอร์เบลดัมอยู่ไหนอะ
โอ้โห เสียงน่าไปพากย์หนังนะสำหรับ เอสวี
ฮะ
เนี่ย
อลิสอยู่ไหน อยู่ไหนหรอ เธอไม่มี damage ไง fighter ทำอะไรได้หมดแล้ว
เออ ทุกวันนี้นะฮะขอพูดหน่อย fighter เนี่ยทำหน้าที่แทน roam ไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะปกติเนี่ย roam ธรรมชาติหรือว่าพวก roam ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นบาวดัมตัวไอตัว roam อะไรวะที่เป็นปลาหมึกอะไรพวกเนี้ยเคลสเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์บางส่วนเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถทำ damage สูงสุดได้แต่สำหรับคนที่เล่นเป็นมันก็ยังมีนั่นแหละแต่ตอนปัจจุบันเนี่ยตัว fighter เนี่ยถูก buff มาอย่างจัดจ้านนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวพี่ต้องขอพูดต่อนะฮะมันจะมี buff nerf ที่เป็นดราม่าต่ออีกแต่
คุณเล่น fighter คุณสามารถเอา fighter ตัวส้นตีนอะไรก็ได้มา roam นะคุณจะสามารถโรมมิ่งได้ คุณจะสามารถเล่นป่าได้
โอ้โห
คุณจะสามารถเล่นเป็น
โคตร
offlane ได้ เป็นโรมมิ่งได้ หรือคุณจะเอามายืนกลางอย่างเช่นเวเลสยังได้ โอ้พระเจ้าถ้าป่าเราเป็น mage งั้นเหรอ คุณสามารถจะหยิบ fighter โยกไปเป็นเลนกลาง เพื่อจะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามออก damage ออกอทรอยมากเกินไป
เขาไปโกรธอะไรใครมาวะนะ
คุณสามารถโยก fighter ไปตรงกลางได้ แต่ถ้าหากคุณโยก assassin มาตรงกลาง คุณจะแบบดูหน้าเหี้ยทันที เพราะ assassin ทำได้แค่อยู่ในป่า โอ้พระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไปฝึก fighter กันเถอะนะ ฝึกเลน offlane นะทำได้โคตรพ่อแม่งคุ้มครองทั่ว map ไอสัตว์นะ ทุกอย่าง buff มาเพื่อมึงนะ มังกรเล็กเรายังทำมาเพื่อ fighter เลยให้แย่งกันทำไมต้องให้เกิดเร็วล่ะหรอ เพื่อให้ป่ามาไม่ทันไงล่ะ fighter จะได้ดวลกันโอ้พระเจ้า ผมคิดได้ยังไงเนี่ย
เออ จริง
fighter ผมฟาร์มเนี่ยผมจะไปทันได้อย่างไรล่ะพระเจ้ามันไปขอ fighter แต่ก็ผู้เล่นได้ทำการพลิกแพลงเอา
เฮ้ยใช่
carry ไปยืนนะ เพื่อให้ทำการ carry ดวลกัน แต่บางทีก็จะมีการแบบ carry ไม่ยืนบ้างก็จะเป็น fighter ดวล carry ยังมีการงงงงวยงวยกันอยู่ใน patch ใหม่
เฮ้ยอย่างชอบ
แต่คุณต้องทำตามเจตนารมณ์ของ Gm สิเขาทำมาให้ fighter คุณอย่าเอา carry ไปยืนสิ ไม่ได้นะ ไม่งั้น patch หน้าเดี๋ยวจะมีอีกหลุมหนึ่งอยู่ข้างบนนะนะคุณทำอย่างนี้เอา carry ไปยืน Gm ยอมไม่ได้นะ Gm จะต้องทำอีกหลุมหนึ่งเพื่อให้ fighter ได้
คุณดมดอกทองวาสาน
ได้รวยเหมือนกันไม่ได้ ไม่ได้เผลอๆ buff แบบเฮ้ยทำได้ไงอะไม่ได้เลยนะโอ้กูก็ fighter เหมือนกันมาสิ fighter ใครจะเฟี้ยวกว่ากันนะมาสิเอายิงไปเน่
ตั้งแต่ดูเมื่อตะกี้เนี่ยทำให้พี่ฟังแอนนึกถึงมีมีมนึงอ่ะทุกคนจำได้ไหมที่มันพูดว่าระหว่าง
เจอพ่อหนุ่มดอกทองไปหนึ่งดอกก็รู้เรื่องนะเอ
fighter กับ carry เลือกอะไร fighter fighter กับ roam fighter fighter กับ
อนะ เอาแทงไปเลย
mage fighter ซึ่ง Gm อ่ะมึงเป็นคนเล่น fighter กูถามจริงมึงอืมกูละแค้นแทนเด้ดูอันต่อไปเลยออฟไป
ได้ด้วยนะ ดาบอันใหญ่หัวป้องเลยระวังด้วย กูเจอทาชิ โอ้ยยืนเป็นหวันลิกเตอร์แบบ อมตะมาลิโปบูสเปรย์กับเดโบแต่แต่เมอร์ไอ้เฮียนี่ก็มาแบบ แล้วก็แบบชาร์จ ระหว่างชาร์จนี่แบบว่าโอ้โหโคตรอมตะแบบ เฮ้ยเหี้ยครึ่งหลอด นี่นะ ดูนะไอสัตว์นะ ของ damage ไม่มีสักอันนะ แต่ถ้ามึงนะ ถ้ามึงนะ ถ้ามึงไปแบบส่องไว้ใกล้ๆมันนะมัน คือแบบมึงตาย มึงตาย ยุติธรรมเหรอ ฮะถ้ามึงเล่นตัวบางนะ แต่ลิกเตอร์นี่ full tank นะ full tank นะ แต่ยกสองทีมึงตายนะ แล้วมีอมตะ โดดเข้ามาในป้อม มึงมีป้อมเหรอ กูมีท่าแบบว่าลูก Gm อ่ะ กดได้หนึ่งทีเข้ามา พอกดอมตะวิ่งออกจากป้อม โดดเข้ามาใหม่อีก กดได้อีกที ลิกเตอร์ได้ป้อมมึงเอาปิดป้อมไปนะ สองคนลิกเตอร์ ฟอเรนติโน อาทาชิ อ่า อ่า แดกต้าด้วย เอาแดกต้าด้วย แดกต้าเป็นคนเปิดเว้ย เวลาป้อมยิงอ่ะ ป้อมยิงแดกต้า พอเข้าไปแล้ว มึงคิดสภาพแดกต้าเปิดนะเว้ยสัตว์ แดกต้าวิ่งเข้าไป เฮ้ย แดกต้าเข้าป้อมมาว่ะ
โอ้
เฮ้ย แบบแรง แบบแรง แรง แรง แรงกระโปงเป็นไง อันนี้ไม่ได้เหยียดแรงนะ พูดให้ดูนะ แบบคนเล่นใหม่ แบบ คนเล่นใหม่เข้ามาใช่ เฮ้ย ตัวอะไรมันวิ่งเข้ามานะ เฮ้ย มันวิ่งเข้ามาในป้อมได้ไง นี่ไง ป้อมเรา อัน ป้อมเราเนี่ยแบบ อุ้ย ป้อมเรายิงแรงมากเลยนะ เฮ้ย ฉันมีป้อมอยู่ แกเข้ามาไม่ได้หรอก มึงเจอแดกต้าวิ่งเข้าไป เฮ้ย แดกต้าจะตายแล้ว แดกต้ากด ulti ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ลิกเตอร์ตาม อ่า ลิกเตอร์กดตาม ทาชิกดปุ๊บ ลิโป้ตามอีก ฮู้สเรสโดตต
เนี่ยเป็นดราม่าได้ปะหรือว่ามาฟังเอสมิเอสเอสเอ็ดวินเนี่ยไม่เอ็ดวินเอ็ดวีเล่าเรื่องมาทุกคนเล่าเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะแต่ว่ามันที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงนะฮะ fighter เนี่ยมันโหดเกินความจริงไปนะฮะ ชอบนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนภาพฟอเรนติโนด้านหลังนะฮะเออไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นเล็กเตอร์ใช่ไหมนามแห่งโคตรกาเลซาซูนซูซานโอเนี่ยซึ่งฟอเรนติโนเนี่ยเหมือนเอ็ดวีพูดเลยบางครั้งเนี่ยฮีโร่บางตัวมัน nerf ไปใน patch นี้แต่อาทิตย์ถัดมาเนี่ยมัน buff ออกมาแล้ว buff หนักกว่าเดิมอีกโอ้โหซึ่งพี่ปักจะให้ดูภาพนี้นะฮะนี่เป็นคลิปนะฮะ buff nerf ในเดือนหน้า และฟังเสียงดูทุกคน ไม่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  เดี๋ยวค้างไว้ที่คลิปนี้นะฮะเราสังเกตดูนะฮะมันจะมีทางการ buff สองตัวบนเนี่ยแน่นอนฮะมันเป็นการ buff roaming หรือว่าน่าจะเป็นแทงค์นั่นเองแต่มีการ nerf ที่เยอะหลายตัวละครมากและที่สำคัญที่น่าเกลียดที่สุดไอริ ulti รู้สึกว่า ulti หรือเปล่าวะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันไม่สามารถดูดเลือดได้แล้วหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วยสุดท้ายเนี่ยสองอันล่างมันปรับเข้าสมดุลฮะทาจีเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบอุทานจริงนะฮะไม่สงสารเมนเมดอะ <laughs> ซึ่งแล้วแต่คนนะฮะแต่ว่ามันปรับซึ่งอยากให้คิดหน่อยนะฮะว่ามันปรับ buff nerf ทุกอาทิตย์ซึ่งพออาทิตย์นี้ปรับไอริอาทิตย์หน้าอาจจะ nerf ไอริก็ได้และอาทิตย์หน้าถัดไปมันอาจจะ buff ตัวฟาเรนติโนมาแทนมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยปกติในอดีตนะฮะ RoV มันจะปรับ buff nerf เนี่ยทุกๆการอัพเพจใหม่ patch ยิ่งใหญ่หรือว่า patch เล็กๆ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันปรับทุกๆอาทิตย์ทุกๆสามวันสี่วัน เป็นอะไรที่ดอยเซอร์กันยังต้องร่ำให้ในการจัด tier ฮะดอยเซอร์ไม่จัดแล้วนะปัจจุบันเนี่ย จากคลิปที่แล้วนะฮะมีคนถามคอมเมนต์มาเยอะมากว่าท่าเต้นนี้เนี่ยพี่ปักครับ มันหาได้ยังไงก็ทำกิจกรรมตรงนี้แหละเราสามารถอ่านได้นะฮะและที่สำคัญท่าเต้นนี้เนี่ยเป็นท่าเต้นยังไงก็มาดูในคลิปคลิปนี้นะฮะนี่คือท่าเต้นนะครับ ซึ่งสามารถไปติดตามเพจด้าน ไม่ใช่เพจดิเป็น TikTok มุมขวาล่างได้นะฮะพี่ไปดูบ่อยนะ ต้องขอบอกเลยว่าทุก TikTok ทุกคนที่พี่เอามาเนี่ยไปติดตามได้หมดเลย พี่ปักต้องขอบอกว่าข่าวสารเขาแน่นจริงๆนะฮะพวกคนเหล่านี้เนี่ยแน่นกว่าพี่ด้วยซ้ำมั้งรู้สึกเช่นนั้นนะฮะ <laughs> ซึ่งโอ้โหท่าเต้นก็สวยนะ ออกจะน่ารักนะครับดราม่าทั้งหมดเนี่ยพี่ปักไม่ได้จัดทำขึ้นมาเองนะฮะเป็นการที่คนดูส่งมาให้โดยฉะนั้นเราไม่ได้โทษคนดูนะฮะแต่เป็นการบอกให้ Gm รู้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแชร์คลิปนี้ไปให้ Gm เห็นอย่างชัดเจนนะฮะหรือว่าไป report ไปคอมเมนต์ Gm ก็ได้ว่า buff nerf เนี่ยกรุณาทำทุกแบบอย่างเช่นซีซั่นละหนึ่งครั้งพอไม่ต้องทุกอาทิตย์ ซึ่งถ้ามัน buff nerf ทุกอาทิตย์มากเกินไปเนี่ยมันทำให้เราเล่นเกมไม่สนุกฮะไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะที่สำคัญคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวไปอ่านฮะ Morning สำหรับคนตื่นเช้าฝันดีสำหรับคนพึ่งนอนฮะตาดำเหมือนปักแน่นอน